สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทดลองชำต้นกระเพรานะครับก่อนอื่นเราเอาหน้าดินมาใส่ใส่ในภาชนะที่เราจะชำนะครับ เสร็จแล้วเราไปเด็ดกิ่ง ที่แตกแล้วยังไม่มีดอกนะครับ กิ่งที่แตกแต่ยังไม่มีดอกมาชำนะครับ แล้วก็กดดินให้แน่นนะครับ กดดินให้แน่น เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ฉ่ำ คือดินที่ผมเอามาใส่ในนี้มันยังไม่แห้ง เอ้ยมันยังไม่ได้รดน้ำนะครับ มันสักพักหนึ่งมันมันค่อยแห้งนะครับ เราดูว่ามันจะติดผลหรือไม่ อย่างมันจะเป็นผลหรือไม่อย่างไร ชำแบบนี้ได้ไหมนะครับ คลิปนี้ก็ผมก็เป็นครั้งแรกที่มาชำกะเพรานะครับทำไมถามว่าทำไมผมต้องชำกะเพรา เพราะว่าบ้านผมเพิ่งจะมาทำใหม่ ไม่มีกะเพรานะครับ กะเพราก็เป็นสมุนไพรประจำครัวเรือนอีกชนิดหนึ่งที่ทุกบ้านควรจะมีนะครับ ผมก็จะมาทดลองชำดูว่ามันจะติดหรือไม่ รอลุ้นและรอติดตามไปพร้อมๆกัน ถ้ามันติดมันใช้เวลานานแค่ไหน เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ